อืม ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่ค่ะ อันนี้คือฝนช้าตามธรรมชาติ ยังเห็นสีขาวด้วย
เจอยังครับ เจอแล้วครับ ครับ ต้องแคะตามนี้นะครับ ถึงจะได้หอย ครับตัวขนาดนี้ก็มีครับ ช่วงนี้ตัวใหญ่อยู่
หอยปัจจุบันตัวนี้
เจอยังครับ
เจออันนี้ได้เยอะแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ตัวใหญ่เนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
จริงๆมันจะฝังอยู่นะคะ เราต้องรอให้น้ำธรรมชาตินะมันชะออกมาค่ะ น้ำฝนนี่แหละเราไม่ต้องมาขุดอะไรเลยมันก็จะละลายออกไปได้
จะขึ้นไปเองใช่ไหมครับ เราจะมองเห็นเลยเนาะ
เราจะมองเห็นค่ะเพราะพวกนี้ น้ำจะละลายดินออกทั้งหมดก็จะเหลือหอยที่มันเป็นหิน